เพื่อนเล่นคนใหม่เหรอ ไม่ได้เห็นมาตั้งนาน มันน่าตื่นเต้นมากเลยใช่ไหมป๊อปปี้
ตื่นเต้นมากๆเลยล่ะค่ะคุณแม่
คุณแม่ได้ยินมาว่าหนูป๊อปปี้จะเอารหัสรถไฟให้เธอขึ้นหนีไปเฉยๆ แบบนั้นมันจะไปสนุกอะไรล่ะ แทนที่จะทำแบบนั้นทำไมเราไม่มาเล่นเกมกันล่ะ Game Station มันยังใช้ได้อยู่นะ เหมือนวันเก่าๆไงล่ะ
และถ้าเธอชนะสามเกมได้ ฉันจะให้รหัสรถไฟกับเธอ
คุณแม่ชอบไอเดียของเธอจังป๊อปปี้ โอ้ เธอจะได้สนุกสุดเหวี่ยงแน่ๆ ไปที่เกมความจำเสียงเพลงแล้วคุณแม่จะทำให้ทุกอย่างเริ่มขึ้นเอง ทำตามกฎให้ดี ไม่งั้นฉันจะฉีกแกเป็นชิ้นๆ แล้วกินเครื่องในแก แบบที่ยังเป็นๆ